สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับช่อง Mos Racing นะครับผมวันนี้มาดู GT นะครับ คืออาการ สตาร์ทไม่ไดไม่หมุนนะครับ ไดไม่ทำงานนะครับ คือ แล้วก็ยันสตาร์ทเท้าก็ไม่มีไฟที่หัวเทียนไฟไม่ออกหัวเทียนครับผม ก็มาเช็คอาการนะครับวันนี้เป็นยังไงครับ โอเคครับ Yamaha GT นะครับไฟไม่มา ไฟหัวเทียนไม่ออก มาดูกันนะครับว่าจะเป็นที่อะไร สงสัยที่สวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้เสียหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะรื้อออกมาดูนะครับ สภาพไม่ล้าง นะครับ เปิดกุญแจนะครับกดสตาร์ท นะครับไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีก๊อกมีแก๊กเลยครับ กดครับ เราก็มารื้อตัวนี้มาดูนะครับ สวิตช์ที่ขาตั้งครับ สงสัยว่าจะเป็นที่ตัวนี้นะครับ โอเคครับรอดูครับว่าจะเป็นที่อะไร ครับตอนนี้เราก็รื้อออกมาหมดแล้วนะครับ รื้อออกมาเช็คดูนะครับ นี่ผมจะเช็ค ที่สวิตช์ ขาตั้งครับ สวิตช์ตัวนี้ครับ เนี่ยนะครับให้ดูครับนี้ ผมได้ตัดสายไฟใส่แบบนี้นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ตัดสายไฟจำเข้าไปนะครับ แต่ก่อนนี่ไฟไม่มาครับเดี๋ยวจะลองเช็คดูครับ ผมว่าน่าจะ สวิตช์ตัวนี้นะครับเสียสวิตช์ขาตั้งครับ ครับรื้อออกหมดทั้งคัน โอ เคครับ รู้เรื่องครับ แต่ข้างก็ยังดังนะครับ ติดเรียบร้อยครับ โอเคครับ รู้แล้วครับ รู้ตัวปัญหาแล้วครับโอเคครับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ